แล้วก็บางทีมเนี่ยก็เป็น ราคาเดียวกันหมดทุกทุกที่ ทีมละสิบห้าลูกครับมันจะตามนั้น
ไม่มันต้องมี
ส่วนส่วนที่ให้มันดีขึ้นไปอีก
นี่ดีแล้วมาให้ไทยพี พี บี แอล ขายด้วยเปล่า
นี่ไง
ขายค่ะ
ครับ เขาสั่งจะมีจำนวนเยอะกว่าบางที
ไปเท่าไหร่เนี่ยครับ
เอ่อของห้าลูกนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงที่ได้ข่าวให้
ให้สิบห้าลูกครับ
ขายสิบห้า
ให้สิบ
ต้องเซ็นไหม
อ๋อไม่ต้องนี่เป็นจดหมายแจ้งเข้ามานะครับ คือมีของ พรีเมียร์นะครับไทยพรีเมียร์ก็คือลูก Peimero แกรนด์ชื่อรุ่นนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ก็เดี๋ยวเอาตัวนัดเอาตัวนี้
เอ็นเอ็นได้ขนาดไหน
แล้วเดี๋ยวไปคุยกับทาง
ไอ้ไอ้สีทองนี่ทำจากที่ไหนที่ปากีสถาน
ทุกรุ่นทำที่ปากีสถานครับ
ระเบียบของระเบียบกลางแหละนะฮะไม่ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็โดนนายกเล่นอีกเรื่อง
โอเคเรารับเรารับหน้าสวยไว้ก่อน นี่ทางนี้แหละมานี่แหละ ทางสองไง คุณเส้นราคาครับ
มีมี มี
ลูกฟุตบอล
ทางแกรนด์สปอร์ตก็บอกว่าเป็นเกรดสูงสุดที่เคยทำนะ ได้รับการรับรองจากฟีฟ่า แล้วก็ผลิตที่ ปากีสถานซึ่งเป็นศูนย์กลางของการผลิตฟุตบอลระดับโลก เพราะนั้นคุณภาพเนี่ย ก็ไม่น่าจะด้อยกว่าของไนกี้ปีที่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ต้องลองดู เพราะว่าเราเราเราต้องใช้แล้วเราถึงจะรู้ว่า เวลาเล่นไปแล้วมันจะมีปัญหา จุบเสียหรือว่าเลือกเบี้ยวหรือไม่ อันนี้ยังตอบไม่ได้แต่ว่าตาม ตามเนื้อผ้าแล้วเนี่ยใช้ได้เป็นไมโครไฟเบอร์อย่างดีอะไรต่ออะไร ก็ต้องพิสูจน์กันเนี่ยอย่างเดียว
แล้วเบื้องต้นมีการจัดส่วนให้กับแต่ละ
ก็ตอนนี้เรามีลูกมาแค่ร้อยกว่าลูกเราก็จะให้สโมสรไปสิบลูกก่อนเพื่อจะได้ไปแสดงความคุ้นเคย ก่อนปีใหม่เพราะหลังปีใหม่ก็จะมีเพิ่มขึ้นไป ถ้าใครจะซื้อเพิ่มเติมก็ ก็บอกมาได้เราก็จะรวบรวมไป ไปให้เขาสั่งมาทีเดียว
ครับแล้วนี้ก็คือเป็นทั้งฟุตบอลของไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ดิวิชั่นหนึ่ง
ใช่ทั้งทั้งดีหนึ่งกับพรีเมียร์ลีกก็จะใช้จะใช้อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ย ดีสองก็ใช้นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะใช้เกรดเดียวกันหรือเปล่ามันอาจจะมีเกรดรองมาอีกหน่อย
เป็นยังไงบ้าง
เอ่ออันแรกเลยนะคือเดิมเมื่อปีที่แล้วหรือปีนี้เราใช้ใน ดี สอง นะครับซึ่งเป็น FIFA Approved อยู่แล้วนะครับพอเรามารับโจทย์ที่เป็น แทนไนกี้ซึ่งเขาใช้อยู่ในปัจจุบันทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ D หนึ่ง เนี่ยเราจากนโยบายบริษัทคือปรับคุณภาพให้ดีขึ้นให้ให้เสมอหรือว่าเทียบเท่ากับของไนกี้เลยนะครับโดยใช้เป็นหนังวัสดุที่เป็นไมโครไฟเบอร์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยวัสดุมันจะเป็นตัวที่เป็น พี ยู ที่ดีที่สุดนะครับจากญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นมาตรฐานของโลกอยู่แล้วว่าตัวดีสุดต้องมาหนังจะมาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้คือเราใช้ตัวนี้มาทำแล้วก็พัฒนาทั้งเรื่องของโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยให้ได้ดีเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับของที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันนะครับตัวนี้จะดูนุ่มแล้วก็มีการ test มาแล้วนะครับซึ่งหลังจาก test เนี่ยผมว่ามันน่าพอใจซึ่งดีกว่ารุ่นที่เราทำขายอยู่ในปัจจุบันรุ่นที่เราใช้ในดิวิชั่นสอง นะครับก็คือพยายามปรับเกรดให้มันเทียบเท่ากับที่เขาใช้อยู่นะครับครับ
แล้วก็การใช้งาน
เอ่อทันเสร็จใช้งานนั้นทันแน่นอนนะครับหมายถึงว่าในช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยเราเราเสร็จทันแน่นอนเพียงแต่ว่าในช่วงนี้พอดีว่ามันเป็นเอ่อที่ต้อง FIFA approve เนี่ยเราต้องส่งไปให้กับทาง FIFA ดูทั้งกราฟิกดีไซน์แล้วก็คุณภาพก่อนถึงจะ approve ออกมาให้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้มาประมาณสองร้อยลูกนะครับแล้วก็เฉลี่ยให้ทีมละประมาณสิบลูกก่อนได้ใช้พร้อมๆกันแต่ว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ยเราจะมีมาให้อีกเพิ่มเติมนะครับรวมถึงการสั่งซื้อในการฝึกซ้อมมากขึ้นด้วยนะครับแต่ทันในการใช้แข่งขันทันแน่นอนนะครับไม่มีปัญหา
อ่าในส่วนของการสั่งกลับนะฮะ
ครับ เอ่อไม่ไม่จำกัดเรื่องจำนวนนะครับเราก็มีตั้งราคาไว้แล้วก็อาจจะสั่งผ่านมาที่สมาคมหรือว่าตามช็อปแกรนด์สปอร์ตของเราเอง
ครับ
นะครับสามารถสั่งซื้อได้ทั้งหมด ครับผมครับ